พระศาสดาเคย พูดเรื่องอะไรไว้นะ เราจะได้ ลองนำมาใคร่ครวญและประพฤติปฏิบัตินะ บัณฑิตที่จบใหม่นะก็ คนที่จะมี ธรรมะ เอาไว้ เป็นหลักจิตหลักใจ ของเราเพราะว่า ยังเป็นผู้มี ประสบการณ์ในชีวิตน้อยนะควรจะมี แนวทาง ความรู้ของผู้เป็นสัพพัญญูคืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต คำแนะนำของคนในโลกมีเยอะ แต่พระศาสดาแนะนำอย่างไรนะ เรา ลองมาศึกษามา ค้นคว้านะในคำพระศาสดา ดีไหมนะ เป็นคำสอนที่ ถูกทรงจำและถ่ายทอดกันมา 2,000 กว่าปี ทำไมความเห็นของ คนคนหนึ่งจึงมี ผู้ที่มีศรัทธาแล้วก็ช่วยกันทรงจำ ถ่ายทอดมาถึง 2,000 กว่าปี นะ ถ้าเราจะ เข้าไปศึกษานะ ภูมิความรู้ของ บุคคลคนนี้นะ ก็ จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เรานะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกถ้าใครคิดว่าคำของพระองค์เนี่ยควรเชื่อควรฟัง ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน นะ พระเจ้าบอกแนวทางในการ ให้ชีวิตเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ เช่นการที่จะต้องรักษา ศีลให้ดีนะ อาตมาเคย ไปบรรยายให้นักศึกษาแพทย์ แต่ไม่รู้จักว่าศีลห้าคืออะไรนะ ก็ แปลกดีเหมือนกันนะ บางทีเราคิดว่า เรื่องพื้นๆที่ คนควรจะรู้แต่ก็ไม่รู้ก็มีเหมือนกัน นะ เพราะนั้นพื้นฐานของการกระทำทางกายทางวาจา5อย่างที่พระศาสดาบอกว่า จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย พ้นจากอบายทุคติ วินิบาตนรก จะเป็นเหตุให้ ชีวิตเรามีความ เจริญรุ่งเรือง เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภคทรัพย์ ก็คือการมีข้อปฏิบัติ กายวาจา ที่ถูกต้องคือการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกามการไม่พูดโกหกการไม่ดื่มสุรายาเมา อาตมามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง จบมาก็ ไม่ค่อยรักษาศีล นะ ก็เลยทำให้ชีวิตนี่มัน แย่ลง มักจะผิดศีลข้อ3นะ แล้วก็ ทำให้ มีภาระมีปัญหาทางครอบครัว ไม่รักษาศีลในข้อที่4นะ เริ่มชอบโกหกนะ ศีลข้ออื่นก็จะเริ่มแย่มาเรื่อยๆ จบมาทำงานได้สักพักก็ เริ่มมีหนี้สิน นะล้นพ้นตัวเพราะว่า ต้องมีความรับผิดชอบเยอะหลายที่ จนกระทั่งก็ไป พยายามหารายได้ด้วยการไป รับ ดูแลบ่อนบ้าง นะรับดูแล ไนท์คลับบาร์ต่างๆนะ จากนั้นก็ ขยับไปทำเรื่องผิดกฎหมายไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ ต้องถูก ให้ออกจากราชการนะ อีกคนหนึ่งก็ ไม่ค่อย รักษาศีลห้านี่เรื่องเป็นปัญหาเพราะศีลห้าทั้งนั้น ก็เลยต้อง ถูกพักราชการไปบ้างนะ เลื่อนลดปลดย้ายตำแหน่ง ต่ำลงไป เรื่อยๆบ้าง ดูแล้วก็เป็นเรื่องของการผิดศีลห้านะศีลห้าจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มองเผินๆเหมือนไม่สำคัญแต่มันจะเป็นเหตุให้ชีวิตเราตกต่ำลงเรื่อยๆนะ การทำสมาธิ นะถ้าโยมไม่ค่อยได้ทำสมาธิเนี่ย ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเกิดได้ยากเหมือนกัน การทำการงานก็ มันจะไม่ค่อยราบรื่นนะ ความคิดความอ่าน เพราะถ้าไม่ทำ อกุศลจะเกิดอยู่ในใจเยอะ อกุศลที่เกิดในใจพุทธเจ้าบอกจะเป็นเหตุที่ทำให้จิตเนี่ยไม่มีกำลัง เมื่อจิตไม่มีกำลัง ก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยไม่สามารถคิดอ่านในสิ่งที่เป็นกุศลได้ นะไม่ยาก พุทธเจ้าบอกว่า จิตที่มีกำลังนะ ก็คือจิตที่ปราศจากอกุศลทั้งหลาย เราต้องหมั่นฝึกทิ้งอกุศลต่างๆไปในใจอยู่ตลอดเวลา การเจริญด้านปัญญา จะต้องหมั่นเห็นความไม่เที่ยง นะความไม่แน่นอนในโลก ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตของเราจะได้ ลดลง และความทุกข์เราจะไม่ค่อยมี ถ้าเราไม่ เห็นถึงความเป็นอนิจจัง นะ ชีวิตจะมีความทุกข์มาก มีอยู่คนหนึ่งมาปรึกษาบอก ศาลสั่งจำคุก7 ปี นะ จะต้อง ยื่นฎีกาอีกรอบ ภายใน2 ปีจะต้องได้รับการตัดสิน ก็ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็บอก2 ปีนี้ชีวิตจะทำยังไง บอกไม่ยากหรอกมันยังเป็นอนิจจังอยู่ อาจจะไม่ได้ตัดสินจำคุกก็ได้นะ2 ปีเนี่ยให้นั่งสมาธิให้มากรักษาศีลให้มากนะ นั้นจาก การที่ไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาก็ต้องเริ่มมาเข้าวัดเข้าวานะ เพราะชีวิตมันถูกบีบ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 เข้ามาแล้ว นะ ก็เลยบางทีคนไม่มีความทุกข์เนี่ย มันก็เลยไม่ค่อย เห็นความสำคัญของ คำสอนพระศาสดาเหมือนกัน นะ ตอน เป็นนักการเมืองเป็น มีอาชีพใหญ่โตก็ลืมหมดทำงานลืมตายนะ ลืมความเป็นอนิจจัง แต่พอชีวิตถูกบีบให้ ไม่มีทางไป ก็เลยเริ่มมาคิดถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะ นี้ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาท รู้จัก นำคำสอนของพระศาสดามาปฏิบัติอยู่ เรื่อยๆนะก็จะเกิดประโยชน์ในชีวิต การที่บางทีมี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะ ก็อย่าไปคิดว่ามันจะดีไปตลอดนะมันก็ยังเป็นอนิจจังถ้าเราไม่สร้างความดีต่อ นะบุญเก่าก็หมดได้เหมือนกันนะพยายามสร้าง อานิสงส์ต่อเนื่อง จะเป็น ทาน การให้ทานการให้ก็ตาม จะเป็นการรักษาศีลเป็นการทำสมาธิการเจริญปัญญา อันนี้ล้วนเป็น บุญเป็นกุศลทั้งสิ้น นะ ถ้า ต้องการ ความ สำเร็จในสิ่งที่ ตนเองปรารถนานะ พระพุทธเจ้าให้ทำสี่อย่างก็คือ อย่างที่หนึ่งนะให้เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล สองเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานหรือการทำสมาธิ อย่างที่สามให้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา อย่างที่สี่ให้สุญญาคารวัตงอกงาม สุญญาคารวัตก็ให้อยู่เรือนว่าง โคนไม้นะ คือให้วิเวกหลีกเล้น ท้องถ้ำชะเง้มป่าป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟาง สถานที่ที่วิเวก จะเป็นเหตุให้ได้สมาธิขึ้นมา การสมาธิจะเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบัน นะ นั้นถ้าเราอยากได้การกระทำที่ส่งผลในปัจจุบันทันทีก็คือ การทำสมาธิ นะ เป็น กรรมหนักฝ่ายดีที่จะส่งผลในปัจจุบัน ถ้าทำศีลสมาธิปัญญาดีแล้ว ย่อมจะทำกิจการงานใด สำเร็จ ลุล่วงดีหมดนะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะทำตรงนี้จะดีไหมทำตรงนู้นจะดีไหมนะ อยู่ที่จิตของเรานะ ถ้าจิตของเราดีนะสร้างบุญบารมีไว้ เราทำอะไรก็เป็นมรรคเป็นผล อันนี้ ผู้ใหม่นะ ต่อชีวิตบนโลกจะต้อง ศึกษาเรื่องเหล่านี้นะ จบมาก็ เก่งเก่งกันหมดนะทั่วประเทศจบ ตรีโทเอกมานะ แต่บางคนสำเร็จในชีวิตบางคนไม่สำเร็จในชีวิต ให้ ความรู้ทางโลกเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ ชีวิตเรา สำเร็จหรือไม่สำเร็จได้ตอนนั้นมันมีเรื่องของนิสัยใจคอ นะความเพียร นะความมีสัจจะ การความรับผิดชอบนะสิ่งต่างๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสภายในใจทั้งนั้น ถ้าเราละกิเลสไม่ค่อยได้เนี่ย ความเพียรเราก็น้อยความรับผิดชอบเราก็น้อยนะ การให้อภัยเราก็น้อยนะ การเกี่ยวข้องกับผู้คน โกรธง่ายนะฉุนเฉียว เกรี้ยวกราด สิ่งไม่ดีมันจะเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดในชีวิต แต่ความรู้มันแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ค่อยได้ มันต้องแก้ด้วยการที่รักษา อารมณ์ของตัวเองให้ได้ นะ คำสั่งสอนของพระศาสดานั้นจะช่วยแก้ได้ นะ เรื่องเหล่านี้นะ นั้นถ้า เราใช้ชีวิตไปมากๆแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆเห็นถ้าเรา รู้จักเอาคำพระศาสดาไป ประกอบกับการดำเนินชีวิตเราจะเห็นจริงตามนั้น จะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทต่อชีวิต ก็จะเป็นเหตุให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง นะเจริญแบบถาวรมั่นคงสม่ำเสมอ ไม่เจริญแป๊บเดียวแล้วก็ตกนะ เพราะนั้นก็ จริงๆก็ไม่ใช่สำหรับผู้ใหม่อย่างเดียวก็ผู้เก่าก็ใช้ได้นะ ธรรมะพระศาสดาดีหมด ทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า ก็ฝากไว้สั้นๆอันนี้นะ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ ทำให้ดีนะใครจบใหม่ก็ ฝึกไปทำกันซะ นะ คนจบมาเก่าแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ หวังความเจริญในชีวิตและหวังเอา แก่เจ็บตายพ้นจากอบายนะ เหมือนพระอรหันต์กับพระเสขะ พระเสขะผู้ที่ยังต้องศึกษาก็ เจริญศีลสมาธิปัญญาเพื่อหลุดพ้น สมาธิที่ถูกต้องนะพระศาสดา ตรัสไว้ในมรรคมีองค์8คือการเจริญ ฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4การเจริญฌานที่1หมายถึง การที่เราต้องละ ความคิดที่เป็น อกุศล3อย่าง คือความคิดในทางกาม ทางพยาบาท ทางเบียดเบียน นะละสามความเห็นความคิดนี้ นะ ขณะที่ ทำสมาธิแปลว่า ความตั้งใจมั่นใจยอมต้องตั้งมั่นอยู่กับ สิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งสิ่งนั้นที่พระศาสดาแนะนำก็คือ ลมหายใจเข้าออกของเรา หรือกายเรานี่เอง ถ้าเราเดินให้รู้อยู่กับการเดิน ก้าวต่อก้าว ถ้าเรา นั่งอยู่เฉยๆให้รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออก จิตที่รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกนั้น บางทีก็ไม่ได้อยู่กับลมตลอด ถ้าจิตเคลื่อนหลุดออกไปเนี่ย ให้เราพยายามละความเพลิน แล้วกลับมารู้อยู่กับลมหายใจ ขณะที่รู้ลมหายใจนั้นให้สังเกตว่าเรามีความคิด อกุศลอยู่หรือไม่ ถ้ามีความคิดอกุศลอยู่ พุทธเจ้าบอกว่า ให้เธอไถ่ถอนบรรเทา ทำให้สิ้นสุดไป ทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่ง อกุศลวิตกเหล่านั้นโดยด่วน นะ หน้าที่เราคือต้องทิ้งอกุศลแล้วกลับมาอยู่กับ ลมหายใจหรือกายของเรา แค่นั้นเอง นี่เราได้ปฐมฌานแล้วนะ สมาธิขั้นที่หนึ่งมีวิธีในการตรวจสอบอย่างนี้ นะ สมาธิขั้นที่สองนะ จิตที่อยู่กับลมหายใจ บางทีก็ไปคิด นะ เรื่องธรรมะ ไม่ได้หลุดไปคิดอกุศลแล้วก็จริง แต่ยังคิดเรื่องธรรมะอยู่นะเช่นพิจารณากาย พิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล พิจารณาให้เห็นความไม่งามของกาย นี้เรียกว่าวิตกวิจาร คิดเรื่องอาหารขึ้นมาแล้วก็พิจารณาต่อไปเป็นความเป็นปฏิกูลของอาหาร ถ้าเราสามารถระงับ วิตกวิจารนะความคิดในทางกุศลนี้ได้ พุทธเจ้าก็เรียกว่าได้สมาธิระดับ ทุติยฌาน คือฌานที่สอง นะ จิตที่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็จะ เกิดปิติเกิดความสุขขึ้น ถ้าเราลองฝึกที่จะหยุดอกุศล หยุดความคิด แล้วรู้อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจจะละเอียดเบาขึ้น ตามลำดับ จิตจะเกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมานะ จิตที่ เข้าใจถึงปิติ แล้วปล่อยวางปิติได้นะ พุทธเจ้าเรียกสมาธิระดับที่สามคือ ตติยฌาน จิตที่มีปิติจะเดินไปสู่อารมณ์ที่เป็นสุข นะ ถ้าโยมวางความสุขในสมาธิได้ พุทธเจ้าจะเรียกจตุตฌานคือฌานที่สี่ ในฌานที่สี่นั้น มีเครื่องสังเกตอีกหนึ่งอย่างคือ อัสสาสะปัสสาสะดับ คือลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ยดับ นี่เป็นเครื่องให้เราสังเกต ให้สังเกตในสิ่งที่ศาสดาบัญญัติให้สังเกต อย่าไปสังเกตเรื่องอื่น ที่คนโน้นคนนี้บัญญัติขึ้นมานะ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปรู้ไปเห็น สิ่งที่เราต้องเข้าไปรู้ไปเห็นคือ สิ่งที่ศาสดาบัญญัติตามขั้นตอนเหล่านี้นะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ครบถ้วนแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิอีกอย่างคือการที่เรา เจริญมรรคมีองค์8องค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม นะ อันนั้นชื่อว่าเรามีสัมมาสมาธิอันเป็น อริยะแล้ว เป็นสมาธิที่เป็นไปพร้อมเพื่อ มรรคผลนิพพานได้ นะ มรรคมีองค์8นะเช่นการเห็นการเกิดดับภายในใจ การทิ้งความคิดอกุศล การมา เจริญสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด การเจริญสัมมากัมมันตะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะ การเจริญสัมมาวายามะ นะเลี้ยงอาชีพ ด้วยการไม่เบียดเบียน การเจริญสัมมาวายามะ เปลี่ยนที่จะละอกุศลเปลี่ยนสร้างกุศล การเจริญสัมมาสติตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรม และการเจริญสัมมาสมาธิ สี่อย่าง ทั้งมรรคมีองค์8นี้ใครตั้งใจ หยิบมรรคองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาทำก็ชื่อว่า ผู้นั้นเนี่ยกำลังเจริญสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะทั้งสิ้นนะ อันนี้ที่พระเจ้าได้ อธิบายบอกสอนเอาไว้